ห้า วิธีคิดพิชิตความสำเร็จได้แน่ ความคิดที่ดีคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ นักธุรกิจหรือคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก ล้วนมีแต่แนวคิดดีๆเป็นพื้นฐานทั้งนั้น จากความคิดที่ดี พวกเขาก็ลงมือตั้งใจทำอย่างแน่วแน่ ไม่ยอมแพ้ ล้มลุกคลุกคลานแต่ก็ยังสู้ ทำซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าจะสำเร็จ เว็บไซต์ ThaiFranchisecenter ดอท คอม เชื่อมั่นในพลังของความคิดว่ามีอิทธิพลต่อความสำเร็จของคนอย่างมาก แต่เราเองก็ต้องศรัทธาในความคิดนั้น เชื่อมั่นอย่างยิ่งยวด เมื่อความคิดของเราดี มันก็จะเกิดแรงขับเคลื่อน ให้ดึงศักยภาพออกมาได้อย่างสูงสุด เรามาดูกันว่าวิธีคิดแบบไหนที่จะพาตัวเราเข้าใกล้กับความสำเร็จเร็วที่สุด หนึ่ง คิดว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด เป็นความคิดแรกที่เราต้องสร้างให้ได้ ถ้าไม่มีข้อนี้ก็ไม่มีความสำเร็จตามมาเช่นกัน หลายคนไม่สามารถทำสิ่งที่ตนปรารถนาให้สำเร็จได้ เพียงเพราะว่าไม่รู้ว่าตนเองต้องการอะไรกันแน่ เป้าหมายชีวิตของเราต้องชัดเจนว่าเราต้องการอะไร ไม่ใช่แค่เป้าหมายกว้างๆ แต่ต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายลงไปที่ต้องการให้ชัดเจน จากนั้นลองถามตนเองว่าหากทำสำเร็จชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร เราจะรู้สึกอย่างไร จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบัน อย่าคิดว่าคำถามเหล่านี้เพ้อเจ้อ เพราะมันคือแรงบันดาลใจที่เป็นพลังงานขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด สอง จดบันทึกความต้องการเหล่านั้น แม้ยุคนี้จะอยู่ในระบบออนไลน์ โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ แต่ปากกากับสมุดก็ยังมีมนต์ขลังที่พิเศษทุกครั้งที่เรามีความฝันกรุณาจดบันทึกสิ่งที่เราต้องการเหล่านั้นลงไปในไดอารี่ของเรา เทคนิคคือเราต้องเขียนเรื่องราวกับมันว่าได้เกิดขึ้นจริงๆ เหตุผลง่ายๆคือ จิตใต้สำนึกของเรานั้นแยกไม่ออกระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องเพ้อฝัน ดังนั้นหากโน้มน้าวให้จิตใต้สำนึกให้เชื่อแบบนั้นเร็วเท่าไหร่ ความฝันของเราก็จะเป็นจริงเร็วเท่านั้น สาม อย่ายึดติดกับวิธีการ การวางสเต็ปให้กับชีวิตมากเกินไปก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องดี การจะประสบความสำเร็จได้ต้องรู้จักการปล่อยวาง เรื่องวิธีการไปก่อน คนทั่วไปมักยึดติดกับแผนการทำธุรกิจ ต้องตามสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งในความเป็นจริง อาจจะไม่ได้เรียงลำดับไปตามนั้น เคล็ดลับคือ ต้องโฟกัสที่ผลลัพธ์ โดยไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นไปตามวิธีใดวิธีหนึ่งเท่านั้น สี่ คิดสร้างความรู้สึกแบบคนที่อยากประสบความสำเร็จ เรียกว่าเป็นการจินตนาการ การสร้างอารมณ์ร่วม Regent Hillyer ผู้เขียนหนังสือ Be Your Brand กล่าวว่าในขณะที่เรากำลังเขียนถึงสิ่งที่ปรารถนา ให้ลองรู้สึกราวกับว่าสมหวังไปแล้วด้วย สังเกตความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้น และให้พยายามรู้สึกแบบนั้นเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า และสามเท่า โดยลองทำให้ได้บ่อยครั้งที่สุด นอกจากนั้นอย่าจมกับความรู้สึกและความคิดลบทั้งวัน เพราะมันจะล้างแต่จะทำให้เรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นจริง ห้า คิดถึงเป้าหมายทุกวัน เมื่อเข้าใจดีแล้วว่าต้องการอะไร ก็ถึงเวลาพยายามให้เป็นไปจริงสักที เราต้องทิ้งวิธีการไปก่อนและสร้างอารมณ์ร่วม ต่อสิ่งนั้นให้ชัดเจนที่สุด มันนึกถึงมันทุกๆวันอย่างน้อยชั่วโมงละครั้ง เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่นักจิตวิทยาบอกว่าเป็นการสร้างแรงขับเคลื่อนในใจให้สมองและร่างกายรับรู้ว่า เราต้องการอะไรจะทำอะไร ความคิดวิธีการจะถูกผลักดันให้ออกมาโดยอัตโนมัติ วิธีการที่พูดถึงทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่คนที่ประสบความสำเร็จต่างก็มีกระบวนการสร้างแนวคิดให้เกิดขึ้นก่อนหากเราเป็นคนหนึ่ง ที่เรายังไม่เชื่อมั่นว่าวิธีเหล่านี้จะทำให้เกิดความสำเร็จได้จริง ลองทำตามวิธีเหล่านี้อย่างเข้มข้นสักหนึ่งเดือน เราก็จะเห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้เลยทีเดียว